ครับ สวัสดี วันนี้เรามารีวิวการกินกาแฟนะครับที่ คลองหลังบ้านคาเฟ่อ่า ลองดูบรรยากาศนะครับ มีคลองน้ำไหลใสเย็นนะครับ ใสมาก ชอบเลยครับ เห็นเห็นไหมครับนี่นี่น้ำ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 อ่ะอันนี้น้ำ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 อ่าเห็นน้ำน้ำน้ำคลองน้ำนะครับคลองน้ำใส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 อ่าบรรยากาศบรรยากาศดีมาก แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดด้วย คนเยอะนะครับ พอสมควร เข้าคิวเมื่อกี้ ทางเพจเนี่ยแจ้งมาบอกว่าโต๊ะเต็มแล้วเข้ามาก็เต็มจริงนะครับ คือคนทยอยมาเรื่อยๆจากช่วงเช้าจนจนตอนเนี้ยณเวลานี้ก็บ่ายสามโมงกว่าๆนะบ่ายสามโมงกว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ คนยังเยอะคนยังเยอะอยู่ ก็ถือว่ารสชาติกาแฟก็ใช้ได้นะ พูดถึงว่าเป็นตาสิแตกนะครับ กาแฟถือว่าเป็นตาสิแตก แต่ว่าข้อเสียคือมีเมนูเย็นอย่างเดียวสำหรับคอกาแฟที่ชอบเมนูร้อนก็จะไม่ได้ลิ้มรสกาแฟอ่าร้อน แต่ว่ากาแฟเย็นก็ถือว่าอร่อยอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ กับราคาก็เป็นราคาทั่วไปมาตรฐานนะครับ แก้วละหกสิบบาท ส่วนบรรยากาศนี่มันเกินเกินราคานะครับ เพราะว่าเราจะหาบรรยากาศแบบว่ากินกาแฟแล้วมีน้ำไหลผ่านนะครับ เท้าเราก็จุ่มน้ำเท้าจุ่มน้ำนะครับ อันนี้เท้าจุ่มน้ำ เท้าจุ่มน้ำเท้าจุ่มน้ำครับเท้าจุ่มน้ำมันก็หายากอยู่นะครับ ยังไม่เคยเจอ ถือว่าร้านนี้เป็นเป็นร้านแรกนะครับ ที่เราเห็นเป็นบรรยากาศแบบว่าคนมานั่งชิลวันหยุดนะครับ ค่อนข้าง ก็อ่าพอดีเพิ่งได้ที่นะครับมาประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสามเพิ่งเพิ่งได้ที่อ่าตรงตรงอ่าในในคลองนะครับ ในคลองคันว่าบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าห้วยเนาะเอออยู่อยู่อยู่น้ำห้วยนะน้ำน้ำไหลน้ำ
ห้วย
ห้วยครับ
ห้วยแปลว่าอะไรนะ
ห้วยเออ
อะไรนะ
<chuckles> ห้วยอยู่น้ำห้วยแล้วน้ำใสมากๆน้ำใสมากๆนะครับใสใสจนแบบว่าเห็นถ้ามีปลาก็เห็นตัวปลา มีกุ้งก็เห็นกุ้งนะครับ ใสจริงๆอ่าดูดูดูหลังกล้องจะเห็นว่ามันใสมากนะครับ ใสจนจนเห็น สะอาดครับ น้ำสะอาดมาก น้ำสะอาดมาก ชอบสรุปคือโดยรวมก็คือชอบครับ สรุปโดยรวมคือชอบ หนึ่ง บรรยากาศ สอง รสชาติกาแฟ สาม ราคานะครับ สี่ ระยะทางที่ออกจากตัวเมืองระยองมาที่นี่ก็แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว ถือว่าไม่ไกลนะครับ ใกล้มาก ใกล้มาก ใกล้ตัวเมืองระยองมากๆเลยนะครับ อันนี้อยู่เป็นของอยู่อำเภอบ้านค่าย ตำบลหนองละลอกนะครับ ชุมชนดอนจันทร์นะครับ ก็ถือว่า อ่า ดูบรรยากาศมัน จะบอกว่ามีเสียงนก เสียงน้ำไหล มันชื่นใจ อ้าว มีปลา มีปลาด้วย ปลา เห็นปลาแล้ว มีปลาด้วย น่ะ แสดงว่าสะอาดมาก เดี๋ยวก่อน โอ้ มีปลา ปลา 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 อา เนี่ยแสดงว่าตอนเย็นเนี่ยหากุ้ง ช้อนกุ้งได้นะเนี่ย <chuckles> ตอนเย็นนี่ช้อนกุ้งได้เลย อา ช้อนกุ้งได้เลย โอ้โฮ ชอบอะ จริงๆ ถ้า ถ้ามี มีหลังบ้านมีคลองแล้วเปิดร้านกาแฟหรือร้านอาหารเนี่ย โอ้ คงได้บรรยากาศน่าดู คงไม่แพ้ที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมาก ลมก็เย็นด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ ไม่เข้าหน้าร้อน <chuckles> ถือว่าโอเคอยู่ครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ก็ฝากช่องเป็นตาสิแตก Channel ด้วยนะครับ หายไปหนึ่งอาทิตย์กว่าๆ เกือบสองอาทิตย์นะครับ วันนี้กลับมาแล้ว เพราะว่าติดภารกิจ ก็อยากฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย